ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ แต่ว่าการสำรวจเนี่ยก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลานะครับ ผลที่ออกมาก็เป็นกำลังใจให้พวกเราเดินหน้าทำงานต่อ เราก็คงไม่ได้ไปติดยึดอยู่กับตัวเลขขณะใดขณะหนึ่งนะครับ เรารู้ว่าทำงานแข่งขันกับตัวเองเป็นหลักขณะนี้ เพราะว่าเราพูดง่ายๆก็คือว่าคณะกรรมการบริหารชุดนี้มาเริ่มต้นช้ากว่าพรรคอื่นๆ
ล่าสุดเมื่อวานท่านนายกบอกว่าไม่ได้มองว่าท่านเป็นคู่แข่งทางการเมืองอะไรอย่างเงี้ยฮะมองกรณีนี้ยังไงบ้างครับเพราะว่าศึกเลือกตั้งรอบหน้าก็น่าจะดุเดือดพอสมควร
ก็ผมว่าท่านก็ต้องเดินหน้าทำงานนะครับ ตอนนี้สิ่งสำคัญก็คือเร่งในเรื่องของการที่จะฟื้นฟูเยียวยาต่างๆนะครับ จริงๆก็อยากจะเรียนว่ามาตรการทั้งหลายเนี่ยที่ออกมาก็พยายามตอบโจทย์ให้ครอบคลุม แต่ว่าเครื่องมืออาจจะยังมีจำกัดอยู่นะครับ เช่นอาจจะเป็นเน้นในเรื่องของการให้สินเชื่อนะครับ ไม่นับในส่วนที่เป็นเยียวยา 9,000 บาท ความจริงแนวคิดอย่างเช่นคนละครึ่งเนี่ยมันมาใช้ได้กับทั้งจริงๆทั้งภาคผู้ประกอบการ แล้วก็ภาคประชาชนที่จะทำอะไรหลายสิ่งหลายอย่างที่จำเป็นต้องทำในขณะนี้นะครับ เพื่อฟื้นกลับคืนมา ตอนนี้ยังไม่ได้แข่งขันกันครับ ตอนนี้ต้องช่วยกันทำงานทุกพรรคครับ
โอเคครับ ขอบคุณนะครับ ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ บอกไปคุณท่านครับ